มีเล็กแห้งไหม
เล็กแห้ง
เอาแบบเล็กแห้งล้วนเลยไม่หมูไม่ผักด่วนเลยน้องรีบ
พี่ครับแต่ว่าผม
ไม่เป็นไรพี่กินง่ายไปไปจัดการมาเร็ว
เล็กแห้ง
ไปเร็ว น้ำแดงมีเปล่า
มีค่ะ
เล็กแห้ง เล็กแห้ง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ฮัลโหลเฮีย อยู่ใสยังบ่แล้ว
อะไรของลือวะ
โอ้โหเฮีย ฟังไม่ออกใช่ไหมเนี่ยพูดไทยก็ได้อะ
เออมึงไม่พูดจากทีแรกวะ
อยู่ไหนล่ะเฮีย
ใกล้เสร็จธุระแล้วลือก็เฝ้าร้านไปก่อนสิ
โอ้โหเฮียเฝ้าร้านไปก่อนพูดเหมือนง่ายอะผมเฝ้าเป็นไง
เออลือก็ทำไปเถอะนะ
ทำไปเหอะทำไปเหอะมักง่ายปะเนี่ยฮะ
มาง่ายในของลือวะทำไมล่ะเฝ้าไปกล่องไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยผมทำไม่เป็นนะสิเฮียผมทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย
มันจะไปยากอะไรวะลูกค้าเขาอยากได้อะไรหรือก็ทำตามที่เขาบอกก็แค่นั้นแหละ
ลูกค้าอยากได้อะไรก็ทำตามที่เขาบอกแค่นั้นน่ะเหรอเฮีย
ก็อย่างนั้นแหละหักไว้ยังไงเดี๋ยวลือก็ต้องได้ทำจริงๆอยู่แล้วนี่
มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอเฮียผมถามจริงๆ
เออไม่ต้องพูดอะไรเยอะเดี๋ยวโอรีบกลับไปแค่นี้แหละ
อีกนานไหมเนี่ยเฮีย วิ โหเฮียเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะโอ้ย เฮ้ย
เฮียตีอ้าวเฮียตีอ้าวไอ้น้องเฮียตีไปไหน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีเฮียตีไปไหนจะสั่งอะไรกินหน่อย
เฮียตีไม่อยู่ครับพี่
อ้าวไม่อยู่เหรอ
ครับ
แล้วทำไงเฮียตีไม่อยู่
พี่รอไหมล่ะ
โอ้รอไม่ได้หรอกมีประชุมด้วยดิ เอางี้แล้วกันพี่กินง่ายๆสั่งง่ายๆกินเลยมีเล็กแห้งไหม
เล็กแห้ง
เอาแบบเล็กแห้งล้วนเลยไม่หมูไม่ผักด่วนเลยน้องรีบ
พี่ครับแต่ว่าผม
ไม่เป็นไรพี่กินง่ายไปไปจัดการมาเร็ว
เล็กแห้ง
ไปเร็ว น้ำแดงมีเปล่า
มีค่ะ
เล็กแห้ง เล็กแห้ง อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ดีมากดีมากกำลังหิวเลย เดี๋ยวไอ้น้องเข้าใจอะไรผิดป่ะ
เข้าใจอะไรผิดคืออะไรพี่
นั่ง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 เมื่อกี้พี่สั่งเล็กแห้ง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เส้นเล็กไง
แห้งไหมล่ะ
ก็แห้งนะแต่จริงๆมันก็ต้องลวกก่อนนะ
ถ้าลวกก่อนมันจะแห้งเหรอพี่
เฮ้ยไอ้น้องเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยพี่สั่งเส้นเล็กแห้งไม่หมูไม่ผักเล็กแห้งล้วนก็นี่มันยังไม่ได้ลวกเลยมันจะกินยังไงเนี่ย
อ้าวแล้วในถ้วยมันคืออะไรล่ะพี่อะ
เล็กแห้ง
พี่สั่งอะไรอะ
ก็สั่งเล็กแห้ง
ถูกไหมล่ะ
ก็น้องไม่ได้ลวก
ลวกมันใช้ลมไงมันใช้น้ำ
คือเส้นเล็กเนี่ยเล็กแห้งยังไงเขาก็ต้องลวกก่อนเขาไม่เอามาดิบๆอย่างนี้หรอกมันกินไม่ได้
เอาเองลองคิดดูถ้าลวกมันจะแห้งไหมล่ะเองสั่งอะไรล่ะ
เล็กแห้ง
อ่ะถ้าลวกเป็นไงเปียกเล็กเปียกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวน้องเข้าใจผิดนะเส้นเล็กแห้งเนี่ยมันก็ต้องเอาไปลวกไม่มีใครเขาเอามาอย่างนี้หรอกมันมีร้านไหนเขาทำกัน
พี่ครับถ้าเกิดเล็กแห้งเอาไปลวกเนี่ยมันจะแห้งไหมล่ะครับพี่
มันก็จะเปียกไง
ก็ใช่ไงแล้วพี่สั่งเล็กเปียกหรือเล็กแห้ง
เล็กแห้ง
แล้ววันนี้อะไรครับ
เล็กแห้ง
<laughs> ถูกไหมครับพี่
มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้น้องคือพี่สั่งเล็กแห้งมันก็ต้องลวกมาก่อนแต่อ้าวพี่ตี
ลูกค้ากำลังมีความสุขเลยกูหา
ป๋ามาโปรดเลยเคลียร์เลยเฮีย
อะไรมีอะไรกันทั้งคู่
เอาไม่มีอะไรหรอกผมสั่งเส้นเล็กแห้งไม่หมูไม่ผักเล็กแห้งล้วน ดูดิดูทำมาดิ
อ่ะเฮียในถ้วยเนี่ยเรียกอะไร
เส้นเล็กไง
แห้งไหม
ไม่มีน้ำสักหยด
โอ้โห
แห้ง
ไม่พูดยังไม่โกรธนะเนี่ยพูดแล้วโกรธปุ๊บเลยเนี่ยก็แห้งใช่แต่แห้งมันก็ต้องลวกมันไม่ใช่เอามาดิบๆอย่างนี้มันใช่เล็กแห้งที่ไหนล่ะเล็กแห้งมันก็ต้องลวกมาก่อน
เอาไปลวกมันก็เป็นเล็กเปียกกันสิ
พูดเหมือนกันเลย
ไม่มีน้ำสักหยด
ไม่มีแล้วก็ไม่แดกแล้วเอ้า
เอ้า
มึงจ้างลูกน้องยังไงเนี่ย
เอ้าทำไมครับมันก็ถูกแล้วไงครับ
เส้นเล็กแห้ง
ไม่มีน้ำสักหยด ถูกต้องครับกูฮะ
มึงไปขายคนอื่นไม่ต้องขายให้กู ไอ้บ้าสั่งเล็กแห้งมึงเอาเล็กแบบไม่ลวกมาให้มึงบ้าหรือเปล่า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า